สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโก ทักทาย เอฟ ซี วันนี้จะพากันไปไหน ยายบนกับพ่อใหญ่สิพากัน ไปเอารถพี่น้อง ไปเอารถทำงานจะไปเอารถทำงาน ไปว่า ช่วงแลง ห้าโมงแลง เอาเอารถคันนี้ไปไว้ ออฟฟิศไปไว้บริษัท แล้วก็ขับรถ เฮ็ดงานขึ้นมา ยามมื้อเช้าคือเฮาแล่นไปหน้างานเลย เออเฮาจะแล่นไปหน้างานเลยพี่น้อง วันนี้ก็เลยสิพากันไปแวะห้างก่อนไปซื้อของใส่ของสอยไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาไว้ อืมแล้วจำปกจำเป็นเพื่อว่า แนวใดขาดเขินเฮาบ่มีเวลาได้แวะได้หยังสินะหาไปเฮ็ดงานแต่เช้าแล้วกลับมาค่ำมาดึกสินะพี่น้อง อาหารแมวอาหารอีหยังนำแหน่อาหารคน แนวใดมันจำเป็นจั่งซี้ล่ะก็ไปซื้อมาไว้พ่อใหญ่ว่าไปไปจะสิพาไปซื้อของ จำเป็นแนวใดขาดแนวใด ก็เลยมานำเลา ปกติแล้วยายบงก็สิบ่มาดอกถ้าถ้าเลามาเอาแต่รถบ่ไปซื้อหยังก็คือบ่มานำเลาพี่น้องก็ จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ก็แก๊กๆอยู่บ้าน วันนี้เลาว่าแต่บ่รู้ว่าสิซื้ออิหยังแหน่ อยู่ไปกับฉันไปว่าซั่นก็เลยมานำเลาพี่น้อง เดี๋ยว ก็สิไปแวะ สิไปแวะห้างก่อนล่ะจั่งสิซื้อของก่อนจั่งสิ อั่นเอารถไปถิ้มไว้แล้วก็เอารถคันใหญ่มาเอารถเฮ็ดงานมาพี่น้อง มื้อนี้แดด มื้อนี้แดดตลอดเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่มีลมนำ เลยรู้สึกว่ามันร้อน ร้อนแน่อยู่ อากาศร้อนอยู่ มันเป็นจั่งใดมันคือเป็นแบบมันย้อนแสงแบบว่าโทรศัพท์ย้อนแสงว่ามันจะเป็นแบบมัวๆ เขาเฮ็ดถนนใหม่พี่น้อง นี่บนเสียเบิ่งว่าเขาเฮ็ดถนนใหม่ เขาขยายถนน เวลามาทางนี้นั่น เอามื้อเช้าเรารถติดเป็น สิบกว่านาทียี่สิบนาทีพุ่นเด้พี่น้อง ยามมื้อเช้ารถมันหลายมาแล้วเพราะว่า คนออกไปเฮ็ดงาน จงหกโมงเจ็ดโมง เฮ็ดดีดี เขาเฮ็ดเร็วเด้เฮ็ดเร็ว เนี่ยตอนนี้บนมาเนี่ยเขา กำลังเริ่มเฮ็ดเนี่ยเขาจนมาแล้วแล้วจนว่าใส่เหล็ก กั้นเหล็กหยัง แล้วก็ลวดตาข่ายล้อม ลวดตาข่ายล้อมอ่า ข้าง ข้างต้นไม้ข้าง ป่าน่ะ เขาจะมีตาข่ายล้อมไว้บ่ให้สัตว์ ข้ามทางข้ามถนนให้มันเกิดอุบัติเหตุนะแม่พี่น้องเห็นบ่เขาเฮ็ดดีดี เขาเจ้าล้อมไว้ หลวงล่ะงบของหลวงล่ะ แบบว่าบ่ให้สัตว์ให้หยังมันข้ามมายามมื้อคืนนะ ตัดหน้าลงหน้ารถให้รถให้เกิดอุบัติเหตุจังซี่นะ คือเขาป้องกันรถอุบัติเหตุจังซี่ล่ะพี่น้องประมาณว่า ที่แรกยายบนก็ว่าอยู่ว่าอัน พวก เขาเป็นอันภูเขาแบบนี้ต้นไม้หนาๆแบบนี้เขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดไว้ บ่ให้คนเข้าไปบ่ว่าซั่นยายบนว่ามันบ่แม่น พ่อใหญ่ว่าเขาเฮ็ดบ่ให้ สัตว์มันข้ามถนนยามมื้อคืน ยามมื้อคืนสัตว์มันออกมาหากินมันข้ามถนนแล้วมัน อันตรายกับคน ใช้รถใช้ถนนว่าซั่นแล้วว่าเออเขาก็เฮ็ดดีตัวละว่า งบหลวงของหลวงเบิดแหละ ยายบอกว่ามันเจ้าของที่เจ้าของ อันต้นไม้ต้นไหลเขาเจ้าเฮ็ดมันมันบ่แม่นพี่น้องเขาเจ้า เขาเจ้ามีหลวงเฮ็ดให้ป้องกัน การเกิดอุบัติเหตุ มาซื้อ โคโลนพี่น้องมาซื้อโคโลนมาซื้อของใส่ เดี๋ยวจังเขาจะไปห้างห้างนี้ห้างนี้บ่บ่มีแนวกินเด้บ่มีพวก บ่มีพวกอ่าของสดนะแม่พี่น้อง มีแต่พวกของแห้ง มีอาหารแมวมี ของใส่ ของครัว ก็มีทุกอย่างแหละว่าพูดถึงว่าแต่ว่ามัน มันไม่มีของสดนะ ห้างไง มันน่าฮักบ่พี่น้อง อืม ทำด้วย ทำด้วยเชือก เฮ็ดด้วยเชือกเอองามดี ของใส่ของซอย ห้างใหญ่เด้พี่น้องห้างใหญ่ใหญ่ พอใหญ่แล้วก็สิตรงดิ่งไปหาบัน อาหารแมว จุดอาหารแมว ด้านข้างๆกับอากาเจ้าเดียวกันแต่ว่าเขาขาย พวกไอ้ ไม้พวกไม้พวกอุปกรณ์ก่อสร้างพวก ปูนพวก ดินพวกหยังนะพวกดินพวกปุ๋ยเมื่อนั้นยายบนกับมา มากับพ่อใหญ่กับมาเอาดินเอาปุ๋ย เอาไม้อัด พ่อใหญ่แล้วก็จะไปโซนอาหารแมวแล้ว กระตาก็บ่เอามาเออกระตาลากก็บ่เอามาเนาะเจ้ากะ อาหารแมวพี่น้อง ทานนั่นนี่เป็นของใส่เป็นดอกไม้เป็นกอปปี้ กว้างไงกว้างไง มีโซนอาหารแมวเพชรดีกุงดีกีอาหารแมวอาหารหมา อุปกรณ์ให้แมวให้หมา มีเบิดพี่น้อง เสียงเพลงเขาโทรศัพท์ยายบุญซะ ไปไป ไป ห้างอื่นอีกอยู่ ซื้อแนวอยู่ในกินอีก เอ่อ โคโลนเบิดโคโลนยายบุญเบิด หยัง เอาบ่ เอาบ่ <laughs> อันอันนี้ซื้อไปนั่นเห็นบ่เน่าถิ่มซ้ำ เน่าถิ่มซ้ำนี่ เออ บ่เอาดอก ซัวสิไปปลูกจักยามใดจักน้อยก็ อันนั้นก็ หิมะก็ลงก้อนแล้ว ตายซ้ำซาแล้วลาแล้ว เห็นดอกไม้ก็บอก พันดอกไม้ก็บอกเขาเบิ่ง เอาบ่บัดว่า มันบ่มีแนวกินอยู่นี่พี่น้องนี่ดิเป็นอัน Same you buy for me. You look.
Yes, yes.
น้ำน้ำแนวเพิ่นเสียไปกิน กระตากระเบาหอบเอาซั่นละเจ้ามักหอบ เขาเจ้ามาห่างนี่เขาเจ้ามอมแมมมอมแมมมอมแมมเด้พี่น้อง เงียบเงียบเรื่อยๆแหม เป๊ปซี่ เขาซื้อไปใบหลายแล้วล่ะโคก อันนี้ห้างนี่มันอยู่ใกล้ ห้างนี่มันอยู่ใกล้แล่นมาแค่บ่ถึงห้านาทีก็ฮอด สิได้ไปห้างซื้อของกิน เด็กน้อยก็มาฮัลโหลยายบล <laughs> ลูกผู้ใดบุหัวหยองหยอง คือจิแม่นลูกครึ่งผิวดำดำ ไปต่อ ไปต่ออีกพี่น้อง ไปต่ออีกจักหน่อยหนึ่ง รถนี่ก็สิบ่ได้ขึ้นมาดอกก็สิถิ่มไว้ ถิ่มไว้อั่นออฟฟิศบริษัทนั่นล่ะที่รถใหญ่มาบัดนี้ ไปห้างต่ออีกจักคราวก่อนพี่น้องหาแนวอยู่แนวกินมาไว้ น้ำตกพี่น้อง ท้องฟ้าโปร่งเลยเด้อมื้อนี้บ่มีขี้ฟ้าบ่มี หยังเลยแดดเต็มเซมอยู่ สี่แยก โอ้ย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  ให้บนละเซ่ซ้ายเซ่ขวาอยู่นี่ อาการปวดหัวพี่น้องเมื่อคืนนอนดึกปวด คืนอยู่บนนอนตีสอง ตีสองตีสามแล้วก็ตื่นเจ็ดโมง หูเมื่อขึ้นเจ็ดโมงเช้า แดดส่องเข้าไปม่านเข้าไปในม่าน ยายบลหูเมื่อก่อนพ่อใหญ่ นอนดึก นอนบ่เต็มอิ่มก็ปวดหัวตัวบัดนี้ เรื่องคิดเรื่องเครียดแน่กับ เฮ็ดให้เราปวดหัวปวดหยังไปแล้ว เอาหลายนาทีแล้วพี่น้องส่ำนี้ก่อน